สวัสดีครับพบกับผมพรานตีผึ้งหน้ามนนะครับ วันนี้เราจะไปตีผึ้งกันนะครับ ก็มาวันนี้ก็ มาหยาบนะครับ มีพี่พามาเจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ มันจะมีตัวบินเข้าบินออกอยู่ บินเข้าบินออกดำๆไปแล้วบินเข้าบินออก เพียบเลยนะครับ ในดงน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมุดช่องนี้ไปนะครับ มีช่องอยู่ น้ำทั้งกอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปให้ดูตอนเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ เรามุดเข้ามาถึงแล้วนะครับ นี่รังไม่ใหญ่มาก ตอนนี้นอนอยู่ครับ เดี๋ยวเราทำการจุดคบแล้วเข้าชาร์จเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องอีกแป๊บหนึ่ง เราขึ้นมาถึงรังแล้วนะครับ โอ้ยพี่โอผึ้งมิ้มรังเบลอเลยเนี่ย
ฮะ
ผึ้งรีรังเบลอเนี่ย
หนา
อยู่ข้างๆกันเนี่ย
กัดลงมาด้วยดิ
ไม่มีไกลดิเละดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นมาจัดการก็ได้
ได้ เดี๋ยวเราทำการชาร์จแล้วนะครับ ก่อนนี้ มีสองอย่างเลยคือผึ้งรีกับ ผึ้งหลวง โอ้รังสวยนะครับ รังสวยน้ำหวานกำลังดีเลย รังน้อยนะครับแต่ไม่ขี้เหร่ เดี๋ยว เราทำการปาดตัวอ่อนออกก่อนนะครับ ร้อยนะครับ ตัวอ่อนก็สวยงาม เดี๋ยวเราใส่ถุงกันนะครับ ร้อยนะครับ ต่อไป เราก็จะปาดหัวน้ำนะครับ เทือนี่เป็นหัวน้ำหมดเลยนะครับ มีหนอนผีเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาหนอนผีเสื้อออกก่อน นี่ครับ หนอนผีเสื้อพวกนี้มันเป็นปรสิตนะครับ มันคอยมา อาศัยคนอื่นเขานะครับ เพื่อในการอยู่ที่รังนะครับ เพื่อได้ปลอดภัย ก็เอาออกนะครับ พอราคันจะได้ไม่ลำบากนะครับ ขอนะครับ สวยๆ แต่งมัน เดี๋ยวนี้น้ำหวานหมดเลยนะครับ ขอนะครับ ตัดมาที่ชวนนะครับ เอา เศษหนอนผีเสื้อออกก่อน เพื่อที่ว่าเราคั้นมันจะได้ ไม่สกปรกนะครับ จะได้ไม่ไปลำบากตอนคั้นด้วย โอเคครับหมดแล้ว ก้อนอะไร สวยๆครับ ใส่ถุง มัดปาก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่2ชั้นนะครับ เพื่อที่ว่า เดี๋ยวถุงขาดครับดงหนาม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับผึ้งลี รังใหญ่อยู่นะครับโหน้ำอุ่มๆเลย แต่ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ไม่ได้อังกายแต่งกิ่งมา เดี๋ยวเขาให้พี่คนที่ผ่านมาเจอให้เขาไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอลงกันครับ